สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการปิดการฝึกทหารใหม่นะครับรุ่นปีพุทธศักราช 2568 ผลัดที่ 1 นะครับของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 6 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 6 เรานะครับ เรามาชมบรรยากาศกันครับว่า พิธีการปิดเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเชิญครับ
มีแค่สองขาสองมือฉันจะฝ่าไป มันอาจเป็นเครื่องช่วยต่อลมหายใจในขณะที่ผู้คนกำลังหมดหวัง จะรับมันเอาไว้และก็แบกมัน เก็บทุกความทุกข์เพราะความสุขฉันจะส่งมอบเติมพลังงานให้ไฟไม่มีดับมอดเพียงคำขอบคุณของคนใหญ่กว่าเงินทองฉันไม่ต้องการชื่อเสียงหรือคำเยินยอเพราะความลำบากไม่มีใครต้องการไม่มีพลังวิเศษมีแค่ปณิธานแค่ทำสิ่งที่เชื่อเปลี่ยนโลกให้มันดีทำจนสุดแรงลาทุกหยาดเหงื่อที่มี
ยามที่คนหมดหวังไม่ได้มีชุดเกราะเหมือนกับในหนัง คือผู้พิทักษ์ในชีวิตจริง คงไม่ต่างจากคำว่าเป็นอัศวิน เขาคืออัศวินอัศวินที่มีพลัง คืออัศวินอัศวินที่คุณต้องการ คืออัศวินอัศวินที่มีพลัง คืออัศวินอัศวินอัศวิน
มันคือหน้าที่ที่เต็มใจไม่มีเงื่อนไขทุกลมหายใจทุกชีวิตล้วนมีความหมายก่อนจะหมดลมก่อนที่ฟ้าดินจะมลายจะอุทิศจนร่างกายนี้แหลกสลายถึงและชุดเกราะแล้วไม่ได้เป็นอมตะแต่ไม่เคยใจสอบไม่ได้บรรจุในตะกะเขียนเป็นสัจจะต่อให้ตายฉันก็ยินดีแค่ดำรงไว้เพราะยศถาไม่ต้องการมีคนให้ฉายาหลายหลากที่ฟังดูโก้คำว่าคนกล้าบางคนเรียกว่าฮีโร่บางก็ว่าบ้ามากมายที่ดูเกินจริงบางก็เรียกขานว่าฉันเป็นอัศวิน
ยามที่คนหมดหวังไม่ได้มีชุดเกราะเหมือนกับในหนัง คือผู้พิทักษ์ในชีวิตจริง คงไม่ต่างจากคำว่าเป็นอัศวิน เขาคืออัศวินอัศวินที่มีพลัง คืออัศวินอัศวินที่คุณต้องการ